ดิฉันไม่เคย test ลิปในห้างสรรพสินค้ามาก่อนนะคะ ปกติเราเป็นคนสั่งสินสั่งลิปสติกอะผ่านออนไลน์ตลอดผ่านช็อปแม็กผ่านช็อปลอรีออล
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ทาลิปทำไมต้องทาที่ปากพูดตรงๆวันนั้นดิวันวันนั้นดิฉันโง่มากดิฉันไม่เคย test ลิปในห้างสรรพสินค้ามาก่อนนะคะแล้วก็ดิฉันถือทั้งมือถือถือทั้งของวันนั้นนะคะแล้วก็เปิดลิปออกมาปุ๊บกะว่าจะทาสีนูดก็ไปหยิบมาแท่งหนึ่งแล้วก็ทาเลย โดยไม่รู้ว่าเขา test ลิปกันยังไงเพราะปกติเราเป็นคนสั่งสินสั่งลิปสติกอะผ่านออนไลน์ตลอดผ่านช็อปแม็กผ่านช็อปลอรีออลผ่านเราเป็นคนที่ซื้อลิปสติกผ่านช็อปอะเราผ่านการออนไลน์ค่ะเราไม่เคยได้ไปซื้อจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเขา test ลิปกันยังไงเราก็เราก็หยิบแท่งนึงขึ้นมาแล้วก็ทาจบ พอทาเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าโอเคมันมันเราอยากได้สีแดงแต่มันออกสีนูดๆแล้วก็เอาวางไว้แค่นั้นเองเราไม่รู้เลยว่าต้อง test วันนี้เราโง่จริงๆค่ะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าทุกเขา test กันตรงนี้เราไม่ทำมาทาปากเพราะมันผ่านมือใครมาบ้างก็ไม่รู้เข้าใจไหมคะดิฉันก็กลัวความสกปรกเหมือนกันเพราะกว่าลิปแท่งนั้นมันจะมาถึงปากฉันมันโดนมือ สกปรกของใครต่อใครมาตั้งไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยเอามาทาปากแค่นั้นเองแท่งเดียวจบแล้วก็เดินไปซื้อน้ำหอมแล้วก็จ่ายค่าน้ำหอม หกพัน กว่าแล้วก็กลับบ้านไม่คิดว่าจะมีอวตารอวแตกแคปเอาไปลงอีกเข้าใจความหมายไหมอืม ก็แค่นั้นไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่รู้จริงๆค่ะแล้วอีกอย่างเขาพูดว่าอ้าวกูทาซื้อซื้อลิปสติกกูต้องทาที่ปากสิกูทาที่นี่กูจะรู้สีอะไรกูจะรู้ได้ยังไงเขาจะไม่รู้ความหมายของแม่ กูทาที่หลังมือแล้วกูจะรู้ได้ไงมันสีอะไรกูทาที่ปากแค่นั้นเอง แม่เสียงดังมากออกทั้งอาหารมีดิฉันอยู่แค่สองคนค่ะ
อยู่สองคนค่ะปิดโควิด
ใช่ เขาประกาศไม่ให้แม่เข้าบิวเทียมแล้วก็ซีโฟราทุกสาขาในประเทศไทยโอ้ยแล้วหนูคิดว่าแม่จะต้องทำยังไงคะ โอเคอันนี้ได้แท่งละสองร้อยกว่าบาท สีนูดนูด นูดไหมวะเนี่ย ไม่ต้องซื้อแล้วแม่ทำไมล่ะทาแล้วเหรอ ทาแล้วไม่ต้องซื้อใช่ไหม สองร้อยสิบเจ็ดบาทเองแม่มีงบอยู่ลูก <laughs> เอามันเป็นตัว test อีโง่ อีชั้นต่ำ โง่อีกแล้ว อ๋ออยาก test ที่ปากค่ะอันตรายทำไมอะคะเหมือนคนอื่นเขาทำมาแล้วอย่างเงี้ยหรอ อ๋อหรอ ใครจะไปรู้ล่ะ เขา test ที่มือกันถ่ายรูป กูเบื่อเกิดเป็นกูทำอะไรก็ผิด กูก็เป็นคนโง่คนหนึ่งปะไม่ได้เป็นคนเก๋คนเก่ง ทุกคนต้องมีผิดพลาดกันบ้างล่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ